ครับก็สวัสดีนะครับ ผมชื่อสรรเพ็ชญ ศรีสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเจมส์นะครับ ตอนนี้ก็อายุ 30 ผมเกิด 22 เดือน 4 นะครับ ก็ผมเนี่ยเกิดและเติบโตในจังหวัดกระบี่เลยนะฮะก็เรียนโรงเรียน บ้านห้วยเสียดอยู่ข้างวัดบ้านห้วยเสียด จบประมาณม.3 เนี่ยก็ไปต่อ high school ที่อเมริกานะครับ พูดได้ว่าจากวัดสู่สากลเลย จังหวัดกระบี่เองเนี่ยมีมูลค่าทรัพยากรอันมหาศาลนะครับ ทำยังไงให้การท่องเที่ยวจากอ่าวนางกระจายมาในเมืองด้วย และเหนือคลองเช่นกัน ผมก็เชื่อว่าเหนือคลองก็ไม่ใช่ทางผ่านเหมือนกัน ตลาดในนี่น่าเดินมาก พี่เชื่อไหมว่า เคยมีนักท่องเที่ยวมาถามผมนะ ว่าเฮ้ยทำยังไงนะเขาจะได้ขึ้นเรือประมงไปด้วยเขาอยากขึ้นเรือประมงดูวิธีหาปลาถามว่าการท่องเที่ยวจะมาเสริมยังไงตรงนี้ นักท่องเที่ยวมา 40 ล้านคนนะอย่างน้อยต้องทานข้าวเพิ่ม 40 ล้านจาน เอ๊ เป็นไปได้ไหมว่าเราสร้างว่า 1 โรงแรม 1 หมู่บ้าน โรงแรมไหนที่ใช้วัตถุดิบของหมู่บ้านของจังหวัดกระบี่เนี่ยไม่ว่าผักออร์แกนิก วัตถุดิบออร์แกนิกของภาคพื้นที่ชุมชนเนี่ยให้มีส่วนร่วมกับอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะให้รางวัลเขาได้ไหม เราจะทำยังไงเนี่ยให้นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดกระบี่เนี่ยกระจายไปสู่พื้นที่นอกสายตาบ้าง พื้นที่รอบนอกบ้าง เกิดการเชื่อมโยงโครงข่ายเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยไปโดยทั่วจังหวัดให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาทำหลังจากที่ได้ลงพื้นที่มาเนี่ยหลายนโยบายเนี่ยเป็นที่ตอบรับดีมากกับประชาชนรอบนอกนะฮะ โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการ plus เนี่ย คนก็บอกว่าเอ้ยจะมีต่อไหม จริงๆ บัตรสวัสดิการเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วทำอยู่และทำต่อนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าท่านคาดหวังกับผมเนี่ยก็คือให้ไปช่วยด้านภาคการท่องเที่ยว ที่จะมาช่วยกระจายรายได้ทำยังไงนะ ให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดมากขึ้น และเชื่อโดยสุดหัวใจว่าการท่องเที่ยวนี่แหละ จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ จะเพิ่มรายได้ต่อประชากรของชาวกระบี่เนี่ยเพิ่มขึ้น เจมส์ สรรเพ็ชญ ศรีสวัสดิ์เบอร์ 4 ครับ ขอบพระคุณครับ